สวัสดีครับเพื่อนๆห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับกับการรีวิวยีนนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง แต่ตอนนี้ผมก็เลี้ยงลูกนะครับก็จะยุ่งๆนิดนึงแต่ยังไงเนี่ยผมก็จะแบ่งเวลานะครับมาทำคลิปวิดีโอมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้านี่ครับ IRON HEART นะครับผมเนี่ยหรือใครๆก็เรียกกันว่ายีนใจเหล็กนั่นเอง <laughs> โอเค วันนี้นะครับก็มีลูกเพจมากมายนะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย request มาอยากให้ผมรีวิวยีน IRON HEART นะครับ ผมก็เลยจัดมาให้ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือยีน IRON HEART นะครับ รหัส IH 555-01 นะครับ หรือคนไทยก็เรียกกันว่ารุ่นตอง 5 นั่นเองนะครับ เป็นทรงกระบอกเล็กนะครับ Super Duper Slim นะครับ ผ้าเป็นผ้า 21 ออนซ์นะครับ เป็นผ้า signature ของ IRON HEART เลย เป็นผ้าที่ sanforized มาแล้วนะครับ ดังนั้นใส่ลุยกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องแช่ก่อนใส่นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับผมฝากเพื่อนๆครับช่วยกันกด subscribe ไลค์แชร์กับช่องของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปรีวิวต่อไปนะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเล่าประวัติกันก่อนเลยดีกว่าครับ ประวัติของ IRON HEART ครับ เพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับ ผมจะเล่าให้ฟัง แบรนด์ยีน IRON HEART นะครับเป็นแบรนด์ยีนที่โดดเด่นด้วยความหนาของผ้านะครับหรือเรียกกันได้ว่าเป็น Heavyweight Denim กันเลยทีเดียวนะครับก่อตั้งโดยคุณชินิจิฮารากินะครับในปี 2003 นะครับเป็นยีนจากเมืองฮาจิโอชิ ประเทศญี่ปุ่นครับผมแนวทางในการออกแบบเสื้อผ้า แล้วก็แนวทางในการออกแบบยีนของ IRON HEART นะครับจะเน้นไปในทางสไตล์ของ American Vintage Biker นะครับซึ่งเป็นแนวทางที่คุณฮารากิชื่นชอบมากเป็นพิเศษนะครับในอดีตนะครับคุณฮารากินะครับได้เป็นช่างทำ pattern นะครับให้กับทางแบรนด์ยีนแบรนด์หนึ่งนะครับนั่นก็คือแบรนด์เอ็ดวินนั่นเองนะครับหลังจากนั้นแกก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายออกแบบของแบรนด์เอ็ดวินนะครับแล้วก็อยู่กับเอ็ดวินมาถึง 20 ปีด้วยกัน แล้วก็จากนั้นก็ลาออกมาทำแบรนด์ยีนของตัวเอง นั่นก็คือแบรนด์ IRON HEART นั่นเองนะครับโดยแนวทางในการทำแบรนด์ของ IRON HEART นะครับเน้นผ้าหนานะครับส่วนมากก็จะเป็นผ้าหนาประมาณ 21 ออนซ์ขึ้นไปนะครับส่วนวัตถุดิบที่เอามาเนี่ยก็จะเป็นผ้าฝ้ายจากซิมบับเวนะครับเป็นซิมบับเว cotton ซึ่งมีชื่อเสียงมากนะครับในเรื่องของความละเอียดของตัวฝ้ายนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเอามาใส่แล้วก็ปั้น fade ได้อย่างสวยงาม IRON HEART เองเนี่ยแต่ก่อนก็จะมีชื่อเสียงอยู่แค่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนายกิลแพทมอร์นะครับได้เข้ามานะครับ แล้วก็ทำความรู้จักกับคุณชินิจินะครับที่ลอสแองเจลิสนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตกลงเป็น distributor ให้กับแบรนด์ IRON HEART นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ IRON HEART เนี่ยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็แบรนด์ยีน IRON HEART ก็ถูกจัดจำหน่ายออกไปทั่วโลก มาเรามารีวิวยีนตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ยีนตัวนี้นะครับก็คือยีน IH555-01 นะครับ หรือคนไทยก็เรียกกันว่าตอง 5 นะครับผม เป็นยีนหนา 21 ออนซ์ผ้าซิมบับเว cotton นะครับ ทรงก็คือ super duper slim นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็คือทรงกระบอกเล็กนั่นแหละฮะ ก็เป็นทรงที่คนไทยเราหรือก็ส่วนใหญ่คนเล่นยีนก็คุ้นเคยกันดีนะครับ คราวนี้ผมได้มีโอกาสลองจับดูเนื้อผ้าของ IRON HEART นะครับ แล้วก็ได้ลองสวมใส่ดู จากที่ผมได้เล่นยีนซามูไรด้วย แล้วก็ได้มาลองใส่ IRON HEART ด้วยเนี่ยทำให้ผมรู้ได้เลยว่าผ้า signature ของ IRON HEART เนี่ยมันค่อนข้างจะเนียนนุ่มนะครับ แล้วก็ใส่สบายนะครับ ดังนั้นผมก็ไม่แปลกใจเลยว่าคนที่เล่น IRON HEART เนี่ยเขาใส่กันได้หนาๆได้ยังไงนะ คือผ้ามันมีความนุ่มอ่ะ มันทำให้เขาสามารถที่จะใส่แล้วก็อยู่กันได้นานๆนะฮะ โอเค เรามาดูป้ายหนังด้านหลังเลยนะครับ ป้ายหนังเนี่ยหนามากๆนะครับ เป็นหนังฟอกฝาดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4 มิลลิเมตรได้นะครับ แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยเป็นอักษรจมนะครับ เขียนว่า IRON HEART นะครับ Genuine Qualities Made in Japan Work Inc นะครับ ยีนตัวนี้มีชื่อว่า The Indigo Snake นะครับ แล้วก็จะมีรูปงู 2 ตัวซ้ายขวานะครับ Heavyweight on Denim นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อล็อตชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ความรอบเอว 36 นะครับ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ 36 ด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกระเป๋าหลังกันเลยดีกว่านะครับ กระเป๋าหลังด้านขวาเนี่ยครับ ก็จะเป็นกระเป๋าหลังที่มี arc ซ่อนนะครับ arc ซ่อนนี่ก็จะเป็น signature ของ IRON HEART เลยนะครับ ถ้ากรณีที่ยีนมัน fade แล้วเนี่ยไอตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีการ paint นะครับผมเป็น ไม่ใช่ paint ครับผม เป็นการปักด้ายครับ สีแดงนะครับ ปักลงไปนะครับเนี่ยฮะ ก็จะเป็นซิกแซกลักษณะนี้นะครับ ซึ่งยีน IRON HEART ทุกตัวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็การเก็บรายละเอียดต่างๆ ก็เรียบร้อยสวยงามดีนะครับ ส่วนกระเป๋าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูตรงบริเวณปลายขาครับ ปลายขาเนี่ยก็เป็นริมแดงใหญ่ๆ ชัดๆ อย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะริมแดงชัดมากนะครับ ลูกโซ่ครับเป็นลูกโซ่สีเหลืองครับ แล้วก็ย้ายมาดูฝั่งโพ้งครับ ฝั่งโพ้งก็จะเป็นโพ้งสีขาวนะครับ เย็บแบบห่างๆนะครับ แล้วก็จะมีด้ายตีคู่กันนะครับ เป็นสีทองแล้วก็สีเหลืองนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูตรงบริเวณ coin pocket ครับ coin pocket ก็จะเป็นผ้าริมนะครับก็จะเป็นผ้าเดียวกับที่ใช้ทำกางเกงยีนนะครับ แล้วก็หมุดเนี่ยเป็นหมุดทองแดงนะครับ เขียนว่า IH Work Inc นะครับ ซึ่งการปั๊มก็สวยงามมากๆนะฮะ ทีนี้เรามาดูกระดุมครับ IRONHEART เนี่ยจะเป็นกระดุมอยู่ที่ 4 เม็ดด้วยกันนะครับ เป็นโดนัทนะครับ เป็นกระดุมเงินนะครับ ก็จะมีคำว่า IRONHEART Work Inc อยู่นะครับ แล้วก็จะมีกระดุมนี่ครับอีก 3 เม็ดที่เป็น 3 เม็ดเล็กอย่างนี้นะฮะ ด้านในก็จะเป็นผ้าริมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านในที่เป็นข้างหลังตรงนี้ ก็เป็นผ้าริมเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดู ข้างในครับ ข้างในก็จะมี care tag นะครับ care tag ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็น Work Inc ก็คือจะเป็นชื่อบริษัทนะครับที่ใช้ทำแล้วก็ ด้านหลังก็เป็นคำเตือนเฉยๆนะฮะ ส่วนผ้าซับในเป็นผ้าฝ้ายธรรมดาครับ เรียบๆง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ ส่วนหมุดด้านในครับ หมุดด้านในก็จะมีตัวเขียนนะครับเป็น WKS นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวย่อนะครับผมเอาให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันตรงนี้ก็คือจะเป็น tag ของยีน IRONHEART นะครับ ถ้าเราซื้อเราก็จะได้ tag อันนี้นะฮะ ก็จะเป็น เนี่ยครับ Genuine Quality Motorcycle Specialty IRONHEART Heavyweight Gear นะครับเนี่ยครับเวลาเราซื้อเราก็จะได้อันนี้มา พอพลิกด้านหลังก็จะเป็น ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นชื่อเอวนะครับ แล้วก็จะเป็นสี แล้วก็จะเป็น Quality นะครับ แล้วก็จะเป็นชื่อบริษัทนะครับของ ที่ผลิตแบรนด์ยีน IRONHEART ตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับยีน IRONHEART นะครับยีน IRONHEART เนี่ยก็เป็นยีนในใจของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ แล้วก็มีแฟนคลับในไทยมากมายนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ Subscribe ไลค์แชร์กันเยอะๆนะครับ หรืออยากจะให้ผมรีวิวยีน IRONHEART รุ่นอื่นอีกอะไรเงี้ย ก็เขียน Request มานะครับ ถ้ามีงบก็จะได้ขอภรรยาจัดให้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จากไปด้วย fit pic นะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ
Echo.